ยาวปืนใหญ่ โอ้โห
ดี
ราชันอันน้อยชมเบ้ยพอดีครับลูกนี้โอ้โหอันน้อย เสียงแปดสูบ พี่ยาวเปิดสวยมากเสียงแปดสูบยังอยู่เอาแล้วนี้บอลสุธิเกตเตะลูกนี้โอ้โห ที่พงคำจันทร์ลูกนี้โอ้โห น้องก๊อฟชมใจกันนี้บอลสุธิเกตเตะลูกนี้โอ้โหแล้วก็ทีมชาติเราโอ้โหลูกนี้ว่าไงครับน้องอ่ะน้องก๊อฟนะครับลูกว่าบอลสุธิเกตโอ้โหยังอยู่ครับผมเอาละครับอันน้อยชมสวยครับลูกนี้ไปครับเสียงแปดสูบโอ้โห
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
การเสิร์ฟของ
เริ่ม
ยาวใหญ่
ศูนย์ศูนย์
สิทธิพงศ์คำจันทร์ลูกแรกโอ้ยจะเปิดตรงนี้โอ้โห
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
เปิดซ้ายออกครับนะครับซัคเซสสปอร์ตถ้าชนะเสียต้าบอกว่ามีรางวัลพิเศษหนึ่งหมื่นบาทอาจารย์วรวุฒิบำเพ็ญ
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม ดี
แจกเสื้อแล้วก็
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
ดูลูกเสือของกฤษดาสังวังครับท่านผู้ชมยับสายฟ้าปั่นครับลูกนี้เอ้าอันน้อยเบยคือไม่แท้นะครับลูกชงครับลูกนี้เสียกระสุนเบ
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
ย บอลสุดที่เกียรติอยู่ครับลูกนี้ปั่น ยาวไปอย่าเปิดซ้ายอ่านน้อย เสียงแปดสูบยังอยู่ครับน้องก๊อฟ ล้นครับตรงนี้เอาละครับอ่านน้อยราชนิพันธ์ชงสวยๆอร่อยอร่อยครับตรงนี้เบ
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
ย ท่านผู้ชมลุ้นกันต่อครับบอลซุปเปอร์เสิร์ฟตรงนี้โอ้โหติดครับ เสียงแปดสูบโยนครับตรงนี้เอาละครับจะเปิดน้องก๊อฟชงสวยมากครับสุดที่เกียร์โอ้โห ลูกนี้
ปอร์ตสเปอร์ได้แต้ม
ยาวปืนใหญ่ โอ้โหแจ๊บตรงนี้เปิดโอ้ย ยาวปืนใหญ่ โอ้โหลูกดี บอลสุดที่เกียรติอยู่
ซัคเซส
ครับตรงนี้ยัดสายมาโอ้โหเสียงไปสูงไปดีครับอ่านน้อยชมมาเสียงไปสูงเตะลูกนี้โอ้โห ท่านผู้ชมครับเหลื่อมตาหรือเปล่าวัดบุรพากับตีสี่มาตั้งเอาละครับยัดสายมาลูกนี้
ปอร์ตสเปอร์ติดข่าย
เสียงไปสูงเปิดครับราชาเกียรติชมสวยครับเสียงไปสูงเตะลูกนี้เปิดบอลครับลูกนี้โอ้โห
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
ลูกนี้ สุดที่เกียรติหน้าขวาอยู่ครับยัดสายฟ้า บอลเนาะเอาลูกนี้ว่าไงครับโอ้โห
ดี ดี
จงลูกดี
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
ครับท่านผู้ชม ยาวปืนใหญ่ ลูกดี
ปอร์ตสเปอร์ได้แต้ม
นอคอครับบายไร่น้อยพาณิชย์โอ้โหชื่อทีมยาวโอ้โหมาดิน้องก๊อฟ เบ้ยลูกดีโอ้โห
ดี ปอร์ตสเปอร์ได้แต้ม
ยาวปืนใหญ่ โอ้โห
ปอร์ตสเปอร์ได้แต้ม
วัดบุรพาอุบลเอาละครับเจ็ดสายฟ้าเสือพวกนี้เบ้
ปอร์ตสเปอร์ได้แต้ม
ยท่านผู้ชมครับโอ้โห นึกว่าโนตพัทรพงศ์ผู้ละเอาลูกนี้เบ้ยเอาละครับลูกนี้เสียงแปดสูบ เฮ้ยโอ้โหลูกนี้แม่
ปอร์ตสเปอร์ได้
เหมือนกันครับพี่ยาวปืนใหญ่ น้องครับโอ้ยเก็บตรงนี้บอลสุดที่เกียร์เตะลูกนี้โอ้โห โบ
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
ย มาดูพี่ยาว ปืนใหญ่ ลูกนี้ โอ้โห
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
โยนสวยครับลูกนี้พี่ยาว
ปอซุปเปอร์ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ท่านผู้ชมก็ไม่เกรงกลัวอะไรแล้วครับเพราะว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ดูกันอยู่โอ้ยลูกนี้พี่ยาวเปิดสวยมากเสียงแปดสูบยังอยู่เอาละนี้บอลสุดที่เกตเตะลูกนี้โอ้โห
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
ท่านผู้ชมครับ โอ้ยเอาละมาดูพี่ยาวครับยาวปืนใหญ่ โอ้โห
ดี
ลูกนี้
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
มา พี่เสียงแปดสูบ ปั่นลูกนี้โอ้โห
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
ลูกนี้แจ็คเปิดสวยครับน้องครับชมครับลูกนี้บอลสุดที่เกตเตะเตะเท้าลูกนี้โอ้โห
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
สุดยอดครับสิบสองสิบหกครับท่านผู้ชม โอ้โหอ่านน้อย เสียงแปดสูบ ฟาดลูกดี
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
ถ้าจะให้ดีให้มีสามีเป็นโฆษกนะครับ
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สงสัยมีจับหัวขวัญโอ้ครับลูกนี้ พี่บอลเปิดครับพี่จับชงสวยครับพี่บอลสุดที่เกียรติเบอร์
ดี
ลูกนี้ กุหลาบโอ้โหสิบแปดสิบสามครับ
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
อาจารย์วิทูลอัปการขานแต้มโอ้โหลูกนี้พี่แจ๊บชงสวยครับบอลสุดที่เกียรติเบ้ ลูกนี้แม่
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
พี่ยาวสิบแปดสิบสี่ครับท่านผู้ชมยาวปืนใหญ่สุดที่พงษ์ขับยันเซิร์ฟลูกนี้ลูกล้นไปครับพี่ราชันอันน้อยชมเบ้ยพอดีครับลูกนี้โอ้โห
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ลูก ครับสิบสี่สิบเก้าพี่แจ็คสายฟ้า เต็มเต็มพี่อ่อนบาดเสียงแปดสูบ
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
โอ้ยพี่ก็กฤษดาสังวังครับแจ็คสายฟ้าปอซุปเปอร์โอ้โหพี่ยาวส่วนมาลูกนี้เบยพี่อ่านน้อยพี่เสียงโอ้โหลูกนี้ว่าไงครับน้องก๊อฟชงตัว
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
sorry
ยี่สิบเอ็ด
and sorry
สิบสี่ เกมเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
โอ้โห ดูดิ ท่านผู้ชมครับ แจ็บสายฟ้าเสิร์ฟลูกนี้ครับเสียงเพชรสูเปิดซ้ายชงเองครับ เตะเองครับลูกนี้โอ้โห
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
ลูกนี้ หน้าสายอันน้อยราชันพิพันธ์โอ้โหพี่ยาวเปิดสวยพี่อาน้อยชงลูกนี้เบย
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โหจังหวะกฤษดาสังวังทีมปอซุปเปอร์เอเสือข้ามมาครับลูกนี้โอ้โหยาวปืนใหญ่เปิดสวยครับราชันเป็นทรงสวยมากครับลูกนี้เสียงแปดสูบเบ
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
ยลูกนี้ว่าจะเหลือครับท่านผู้ชมครับโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
สามศูนย์ครับพี่เสียงนี่ถนัดซ้ายนะครับโยนครับพี่ยาวโอ้ยบอลลูกนี้โอ้โหน้องก๊อฟดึงลูกสวยมากครับลูกนี้บอลสุดที่เกียรติโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
ซัคเซสสปอร์ตกำลังจะเสิร์ฟครับ โอ้โหลูกนี้พี่แจ๊บเบยลูกนี้บอลยังอยู่ครับอ่านน้อยชงครับลูกนี้ห่างเล็กน้อยเสียงแปดสูบไม่เป็นปัญหาครับท่านผู้ชม
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
บอกพี่เสียง จุดนัดพบผู้หลา
ดี
เบยลูกนี้
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
แจ๊บสายฟ้าเสิร์ฟลูกนี้เบยพี่ยาวเอาละครับราชาเพียรทรงเสือครับเสียงแปดสูบเตะลูกนี้โอ้โห
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
ท่านผู้ชมครับ โอ้โห แจ็คสายฟ้าเอาแล้วครับพี่ยาวเปิด พี่อั๋นน้อยชงลูกนี้โอ้ยท่านผู้ชมครับ
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
สืบข้ามมาครับพี่โอ้ยพี่เสียงเปิดพี่ยาวชงลูกนี้โอ้โห
ดี
แม่
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
ลูกนี้ เอาละครับมาดูพี่ยาวปืนใหญ่ท่านผู้ชมโอ้ยลูกนี้ยังอยู่ครับเลยครับบอลสุดที่แกเทงลงขึ้นเตะลูกนี้โอ้โห sorry and sorry
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
ผู้ล่ะโอ้ย
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
เก้าสองครับท่านผู้ชม ยาวปืนใหญ่โอ้โหลูกนี้น้องก๊อฟชงสวยครับบอลสุดที่เกียรติโอ้โหยังอยู่ครับโอ้โหลูกนี้แจ็คสายฟ้าเปิดแจ็คสายฟ้าชงครับบอลสุดที่เทคขึ้นเตะลูกนี้โอ้โหยังอยู่ครับลูกลูกขึ้นมาอีกทีนะบอลสุดที่เกียรติเอาละครับน้องก๊อฟชงสวยครับลูกนี้บอลสุดที่เทคขึ้นเตะลูกนี้โอ้โหยังอยู่นะโอ้โห
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
สิบครับท่านผู้ชมแจ็คสายฟ้า หยอดครับลูกนี้โอ้โหนี่พี่อันน้อยเทค โอ้ยท่านผู้ชมครับโอ้โหเตะกับเตะแดงเนาะหมื่นห้าวัสดา
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
อ้าวลูกนี้
ดี
อ้าวท่านผู้ชมครับโอ้โห
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
ปั่นหยอดลูกนี้อ้าวโอ้โหพี่อันน้อยชงเสียงแปดสูบโอ้โห
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
ฟ้าประกาศขานแต้มแจ็คสายฟ้าสืบลูกนี้เสียงแปดสูบเปิดครับอันน้อยชงสวยมากครับลูกนี้เสียงแปดสูบเตะลูกนี้โอ้โหยังอยู่ครับเอาละครับอันน้อยเสียงกันได้มาชงลูกนี้เข้าจุดแล้วเสียงแปดโอ้โห
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โหดูเมื่อสักครู่นี้ครับอีกหนึ่งความภูมิใจของพี่น้องชาวไทยครับนักตะกร้อทีมชาติของเราโอ้โหลูกนี้ว่าไงครับน้องอะน้องก๊อฟนะครับลูกบอลสุดที่เกมโอ้โหยังอยู่ครับผมเอาละครับอันน้อยชงสุดเลยครับลูกนี้ไปครับเสียงแปดสูบโอ้โห
ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
สุดยอดครับทุกครับ โอ้โหพี่เสียงเปิดสวยมากพี่เสียงทำอะไรครับพี่โอ้โหลูกนี้เบอร์
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
ปอซุปเปอร์ เฮ้ยลูกนี้พี่ยาว
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
ไม่ห่างครับแค่สิบแต้มเอาแล้วครับพี่ยาวเปิดสวยครับพี่อันน้อยชง อือหือลูกนี้โอ้โหออกนิดเดียวครับ
ตัว ซัคเซสสปอร์ตได้แต้ม
สิบเก้าเก้านะครับ ปั่นอีกแล้วครับท่านโอ้โหน้องก๊อฟชงสวยครับบอลสุดที่เกียรติโอ้
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
ย โอ้โห ว่ายังไงครับน้องบอลอยู่ ครับกฤษดาสังมังเสือตรงนี้โอ้โหยาวใหญ่มาครับเสียแปดศูนย์เตะซะตรงนี้โอ้โหที่ต้องลงมาครับยาวปืนใหญ่ทางด้านโชว์เลยครับยาวปืนใหญ่เบ้ยอย่างเดียวครับตอนนี้นะครับตอนนี้เจ็บสายมันโอ้โห
ได้แต้ม
เกมหรือเปล่าครับสิทธิพงษ์คำจันทร์ลูกนี้โอ้โห น้องก๊อฟชงซะกันนี้บอลสุดที่เกียรติเตะลูกนี้โอ้โห
ปอซุปเปอร์ได้แต้ม
เสียงแปดสูบอยู่ ครับวันนี้ที่ต้องคำจันยังอยู่ครับวันนี้น้องคำเมื่อกี้โอ้โหบอลสุดที่เกียรติเตะบอลไปเลยโอ้โหโอ้โห
ปอซุปเปอร์ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สิบหกยี่สิบครับ เหลือเพียงสี่แต้มเท่านั้นแจ็คสายฟ้าเสือลูกนี้อ้าวยังอยู่ครับลูกนี้นะครับตอนนี้น้องครับชมเชยครับบอลสุดที่เกียรติเตะขึ้นเตะลูกนี้โอ้โห
ซัคเซ สปอร์ตได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบหกเปลี่ยนเส้นหลังครับขอเปิดผู้สำรองครับ
โบกจุกพูดครับท่านผู้ชมครับหงายป่างางไปเลยนะครับโอ้โห
ร่างกายเรียบร้อยยืนเส้นหลังครับ